วันนี้ Al Property พามาชมบ้านนันทวันวัชรพล โครงการตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาล 5 ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนเพียง 500 เมตรเท่านั้นค่ะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง เนื้อที่ดิน 60 ตารางวา มีพื้นที่สวนข้างบ้านและบริเวณโดยรอบ สามารถเดินเล่นรอบบ้านได้สบายๆ ที่จอดรถ 2 คัน พร้อมต่อเติมหลังคาหน้าบ้านและโรงจอดรถให้แล้วเรียบร้อย วัสดุเป็นฉนวนกันความร้อนอย่างดี บริเวณทางขึ้นหน้าบ้านมีพื้นที่นั่งเล่น ให้นั่งจิบกาแฟรับลมยามเช้า เข้ามาในบริเวณตัวบ้านจะพบโถงรับรองแขกขนาดใหญ่ พื้นที่กว้างขวาง หน้าต่างเป็นบานกระจกรอบทิศ เพิ่มความโปร่งโล่ง รับลมรับแสงธรรมชาติ ตัวบ้านหันหน้าทิศใต้ ถัดจากโถงรับรองแขกจะพบกับห้องพักผ่อนอีกหนึ่งห้อง กั้นประตูบานเฟี้ยมไว้ให้ สามารถเปิดโล่งได้ หรือปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องทำงาน ห้องดูหนัง และห้องผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ โซนด้านหลังกั้นผนังเบาเพื่อเพิ่มความเป็นสัดส่วนให้กับตัวบ้าน ส่วนแรกเป็นห้องน้ำปูพื้นต่างระดับกั้นโซนเปียกแห้งให้ใช้อาบน้ำได้ ส่วนนี้เป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะทานข้าว ทำเป็นห้องรับประทานอาหารของครอบครัว ต่อเติมครัวไทยพร้อมติดตั้งชุดครัวบิวท์อิน ด้านข้างบ้านทำลานซักล้าง ติดตั้งปั๊มน้ำถังสำรองน้ำพร้อมใช้งาน บันไดทางขึ้นชั้น 2 เป็นบันไดเล่นระดับ โถงบันไดติดบานกระจกโค้งเพื่อรับแสงธรรมชาติ เพิ่มความโปร่งให้กับตัวบ้าน มีพื้นที่นั่งเล่นบริเวณชั้น 2 สามารถทำเป็นห้องอ่านหนังสือ ห้องทำการบ้านลูก หรือทำเป็นห้องพระก็ได้ ห้องนอนใหญ่อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านมีขนาดใหญ่ ติดบานกระจกรอบทิศรับแสงธรรมชาติ เน้นการระบายอากาศของห้องนอนที่ดี มีบานประตูเชื่อมต่อกับห้องน้ำ ห้องน้ำติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด กั้นโซนเปียกแห้งให้แล้วเรียบร้อย ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ของเราก็กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ ท่านที่สนใจนัดหมายชมบ้านหลังนี้ หรือสนใจซื้อขายเช่าบ้านคอนโด อสังหาริมทรัพย์ กรุงเทพปริมณฑล สามารถติดต่อแอลได้ที่ 0989528999 ค่ะ